พี่นิรันดร์ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยแร่ภูเขาไฟมันมีประโยชน์อะไรกับเรื่องของการบำรุงดินครับ
ครับ ครับต้องเรียนอาจารย์เรอย่างนี้นะครับว่าแร่ภูเขาไฟเนี่ยมีประโยชน์มากมายมหาศาลต่อการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการเพาะปลูกทั้งเรื่องของการลดต้นทุนก็ดี
อืม
เรื่องของการเพิ่มผลผลิตก็ดีวันนี้ส่วนหนึ่งครับถ้าพูดถึงธาตุอาหารของพืชเกษตรกรในบ้านเราส่วนใหญ่ยึดมั่นถือมั่นเขาเรียกว่ายึดติดกับปุ๋ยเคมี NPK
อ่า
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
ครับ ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ในทุกภาคเกษตรหรือทุกภาคครัวเรือนเลยจะรู้จักกันแค่นี้แต่ถ้าถามว่าพืชไม่ได้ต้องการแค่ NP และ K NPK ในภาษาเกษตรหรือธาตุอาหารพืชเนี่ยเราเรียกว่าธาตุอาหารหลักแน่นอนครับมีความจำเป็นขาดไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะใส่แต่ธาตุอาหารหลักเพียงอย่างเดียวในส่วนของแร่ภูเขาไฟยังมีธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม
อืม
ซึ่งเข้าไปช่วยเติมเต็มในการแก้ปัญหาผลผลิตที่ตกต่ำ ถ้าจะอุปมาอุปไมยให้เกษตรกรหรือคนทั่วไปเข้าใจง่ายๆครับอาจารย์นะครับมนุษย์เราต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่
ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีข้าวมีปลานะครับโปรตีนมีผักมีผลไม้วิตามินเกลือแร่
อือฮึ ใช่ครับ
ถ้าวันนี้ผมอุปมาอุปไมยให้อาจารย์เข้าใจง่ายๆว่า NPK หรือธาตุอาหารหลักเปรียบเสมือนกับข้าวเปล่าสำหรับต้นไม้ไม่ว่าคุณจะใส่สูตรไหนก็แล้วแต่นั่นคือคุณกำลังนำข้าวเปล่าไปให้ต้นไม้กินถ้าวันนี้เปรียบเทียบกับตัวผมหรืออาจารย์เรเองว่าถ้าผมเอาข้าวเปล่าให้อาจารย์ทานอาจารย์น่าจะไม่ทาน
เออ
หรืออาจารย์อาจจะทานเพราะหิวแต่มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่ไม่อร่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้เหมือนกันถ้าเราใส่แต่ข้าวเปล่าข้าวเปล่าข้าวเปล่าเขาไม่มีทางที่จะเติบโตไม่ตายนะครับหรือบางที่เริ่มตายแล้ว
เออ
แต่ไม่ให้ผลผลิตแต่วันนี้ถ้าเกิดได้แร่ภูเขาไฟเข้าไปเหมือนมีหมูเห็ดเป็ดไก่ผักผลไม้ทุเรียนมะม่วงเข้าไปเติมเต็ม
อร่อยสิฮะ มันก็อร่อยสิฮะ
มันก็อร่อยขึ้นกินได้เยอะขึ้นการเจริญเติบโตหรือการให้ผลผลิตกับพี่น้องเกษตรกรก็ได้เต็มที่มากขึ้น
เออ เป็นการเปรียบเปรยได้อย่างเห็นภาพมากๆครับ ถ้าวันนี้แค่ NPK คือข้าวเปล่า แต่ข้าวเปล่าแบบนี้มันจะอร่อยได้ยังไงฮะ ต้นไม้ก็คงต้องการวิตามินมาเพิ่ม เพราะฉะนั้นแล้วแร่ภูเขาไฟจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรเลยนะครับ